นั่นไง วันนี้วันที่เจ็ด สี่ ห้า หก เจ็ด ลดไปแล้วตอนนี้เหลือ เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่ง yes จ้า ลงมาแล้วค่ะ ตั้งแต่กินตั้งแต่วันที่สี่ใช่ไหมวันนี้ที่ห้า หก เจ็ดนะผ่านไปสี่วัน วันนี้เหลือ เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งกิโลเช้านี้ยังไม่ได้กินข้าวยังไม่ได้กิน SMloc นะคะมาชั่งน้ำหนักก่อนโอเคตั้งแต่เริ่มทานมาตั้งแต่วันที่สี่เนาะทุกคนเนาะเมื่อเช้าก็ได้ชั่งน้ำหนักมาแล้วอันนี้เหลือสองเม็ดสุดท้ายแล้วเห็นไหม สองเม็ดสุดท้ายก็คือทานวันละสองเม็ดวันที่สี่อ่ะเริ่มทานไปยังไงรู้ไหมวันที่สี่เริ่มทานไปก็ช่วงเย็นแล้วเนาะเออช่วงเย็นหกโมง ช่วงหกโมงเลยทานไปหนึ่งเม็ดแล้วก็ก็ปรากฏว่าก็โอเคก็เช้ามาก็น้ำหนักลดไปสองขีดเนาะจากเจ็ดจากเจ็ดสิบเก้าก็จะเหลือเป็น เจ็ดสิบแปดจุดแปด นะคะทุกคนคะจนมาถึงวันนี้วันนี้ก็คือเช้าวันที่เจ็ดที่ฉันไปชั่งน้ำหนักมาตอนเช้านะน้ำหนักก็จะเป็น เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่ง ทุกคนเออ เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่ง ทุกคนต้องต้องเข้าใจว่าบางคนทำไมถึงน้ำหนักลดไปเยอะบางคนทำไมน้ำหนักลดไปน้อยหนึ่งแหละอาจจะเป็นการที่เราออกกำลังกายหรือเป็นการที่เราอาหารการกินนะทุกคนนะ เดี๋ยวขอกินก่อน เราพูดออก
ไม่เอาค่ะแพ้ให้ไปแล้วค่ะ
บางคนก็จะเป็นอาหารการกินบางคนก็จะเป็นแบบว่าเขาออกกำลังกายเนาะอ่ะลดมื้อค่ำ ก็ลดมื้อค่ำค่ะไม่ได้กินมื้อค่ำนะคะจะเป็นช่วงบ่ายฉันก็จะทานทานนมไปกล่องนึงนะคะทุกคนค่ะอ่ะแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงนะคะทีนี้ค่ะถามว่าพอทำตามที่ครูบอกแล้วก็ไม่ได้ทานมื้อดึกมื้อค่ำไม่ได้ทานแบบหนักๆแล้วก็โอเคก็ลดไปวันนี้ก็ชั่งล่าสุด เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่ง ทุกคนคะนะก็คือต้องขอบอกก่อนเลยว่าเป็นคนที่อ้วนสะสมเป็นคุณแม่หลังคลอดเนาะก็คืออยู่อย่างเงี้ยน้ำหนักของฉันอยู่มาตั้งแต่พลอยมานี่ก่อนเร็ว มานี่ก่อนเร็ว ตั้งแต่คลอดคลอดลูกคนนี้เนาะเออคลอดลูกคนนี้มาก็คือน้ำหนักของฉันก็ไม่เคยลดอีกเลยนะมากสุดก็ไม่เคยเกินแปดสิบกิโลสูงสุดก็คือแปดสิบกิโลมากสุดก็ไม่เคยเกินนั้นน่ะจนคนนี้อายุห้าขวบคุณคิดว่าดิฉันอ้วนสะสมมากี่ก็คือห้าปีที่แบบสะสมมาเนาะทุกคนนะ เดี๋ยวจากนี้ประมาณอีกสิบนาทีเมื่อกี้กินไปตอน อ่ะหกเจ็ดแปดเดี๋ยวเข็มยาวถึงเลขแปดเดี๋ยวดิฉันจะไปรับประทานอาหารนะคะทุกคนคะก็คือบอกว่ามาสั้นๆวันนี้จะมาคุยถึงผลลัพธ์ที่เรามีกันแล้วก็อ่ะถามไถ่สารทุกข์สุขดิบว่าทุกคนอ่ะวางเป้าวางวางเป้าหมายแล้วเป็นยังไงไปมัวแต่ฟังเสียงรอบข้างอยู่หรือเปล่านะทุกคนคะถ้าวันนี้เรายังคงมีงานทำอยู่ทุกคนโคตรโชคดีมากๆเลยนะคะทุกคนยังมีงานทำอยู่โคตรโชคดีมากๆเลยกับยุคสภาวะแบบนี้ที่เราก็รู้กันดีอยู่เนาะว่าเกิดอะไรขึ้นกับสังคมเราณจุดนี้นะคะดิฉันไม่ขอพูดถึงหรือจะพูดถึงดีก็ได้นะคะยุคโควิดแบบนี้ทุกคนก็อยู่บ้านกันหมดบางคนอาจจะต้องถูกทำไมอ่าโดนจ้างให้ออกจากงานถ้าใครมีงานอยู่บอกเลยว่า คำว่าที่บอกว่าเฮ้ยทำไมต้องตื่นเช้าไปทำงานอีกแล้วหรอทำไมเลิกดึกจังทำไมเลิกค่ำจังทำไมเจ้านายใช้จังทุกคนคะจงขอบคุณในสิ่งที่เรามีจงรักในสิ่งที่เราทำแม้มันในแรกๆเราอาจจะไม่รักก็ตามแต่ผลลัพธ์มันคืออะไรคะทุกคนคะผลลัพธ์มันคือนะคะเงินทองที่สามารถไปเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของเราและครอบครัวได้ถูกต้องไหมทุกคนคะเออนั่นแหละเราโชคดีที่เรายังคงมีงานทำอยู่เพราะฉะนั้นไม่ต้องหวั่นไม่ต้องวิตกกังวลไม่ต้องไปฟังเสียงรอบข้างอะไรค่ะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เช่นกันนะเราโฟกัสสิ่งไหนเราก็จะได้สิ่งนั้นอย่างตัวดิฉันเองค่ะไปทำงานทุกวันได้ยินเสียงรอบข้างแต่ถามว่ามาใส่ใจไหมบอกแล้วว่าอุปกรณ์ของดิฉันมีค่ะ อุปกรณ์ของดิฉันมีค่ะและที่ฉันรักที่สุด love ที่สุดก็คืออยากจะกอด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 ทุกวันก็คือห้องน้ำค่ะทุกคนค่ะดิฉันนะจากเมื่อก่อนที่ทำงานแบบว่าไม่ค่อยชอบเข้าห้องน้ำก็ต้องเป็นชอบเข้าห้องน้ำนะคะทุกคนค่ะเอารู้แล้วว่าฉากนี้ฉากนั้นฉากไหนเขาจะคุยเรื่องอะไร เราก็หลีกเลี่ยงตัวเองมาค่ะนำพาตัวเองเข้าห้องน้ำค่ะว่าทำไมบางทีก็มายืนทำสมาธิบางทีก็เอออย่างบอกเลยว่ากิน เอส เอ็ม Lock ไปเนี่ยก็จะฉี่บ่อยหน่อยเนาะเพราะว่าอาอาหารเสริมค่ะอาหารเสริมจะทำงานได้ดีก็ต่อเมื่อเราใช้น้ำช่วยค่ะน้ำวันละสองขวดใหญ่ๆอะค่ะเออสองขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรใหญ่ๆนะคะที่ฉันจะต้องรับประทานไปเยอะๆแบบนั้นนะคะเออแล้วก็ไม่ทำให้ขับถ่ายได้คล่องขึ้นค่ะคลี่ง่ายมากนะคะบอกเลยว่าสาม สองวันน่ะสองถึงสามวันแรกวันนี้ย่างเข้าวันที่สี่เนาะสองวันแรกรู้สึกเลยว่าเพราะว่าเรามันอ้วนสะสมไงพุงนี่แบบว่าพุงนี่ป่องมากเหมือนคนท้องสักหกเดือนอยู่ตลอดเวลาทุกคนคะแต่เท่าที่สังเกตตัวเองตอนนี้ก็คือว่า ตอนนี้ก็คือว่าไขมันมันยังมีไหมยังมีค่ะแต่ท้องมันจะมันจะเหี่ยวมันจะเหี่ยวมันจะไม่ป่องตลอดเวลาเหมือนเหมือนเมื่อก่อนเนาะเออท้องมันก็จะเหี่ยวลงมาทุกคนค่ะเออนะแล้วทำไมถ้าเราได้วัดนะเออดิฉันก็ไม่ได้วัดเอวเอาไว้นะถ้าเราได้วัดอะมีความรู้สึกว่าจากกางเกงที่ใส่ไม่ได้อะจากที่ใส่ใส่กัดตะขอไม่ได้ใส่ซิปไม่ได้ใส่แล้วมันปลิ้นใส่มันจะแตกอ่ะก็สามารถที่จะกลับมาใส่ได้ภายในเวลาสามถึงสี่วันเออเราสามารถที่จะใส่กางเกงตัวที่ไม่เคยใส่ได้ก็ทำไมก็มื้อค่ำมื้อดึกที่เราเคยกินอ่ะเราก็จะไม่กินหรือถ้าจำเป็นเหตุต้องกินจริงๆเนาะก็อย่าทะเลาะกับครอบครัวเลยค่ะทุกคนค่ะก็ถ้าหิวก็กินไหมกินก็ทานยาไปก่อนสิบนาทีเช่นกันค่ะแล้วก็ทำไมพอกินเสร็จก็ไม่ใช่กินแล้วนอนทุกคนค่ะดิฉันก็กินเสร็จแล้วพอย่อยอาหารเสร็จแล้วก็มีการทำไมเต้นบ้างยืดเส้นยืดสายบ้างเพราะว่านั่งทำงานทั้งวันอะนั่งเหมือนนึกออกนึกสภาพสาวออฟฟิศออกไหมทุกคนคะเออนั่งกันจนตูดบานตูดเบิดแล้วไม่ไม่ไม่ทำอะไรเลยมัวแต่กินแล้วก็คิดว่ายาจะช่วยก็มันคงจะช่วยได้ไม่มากแต่ถ้าเราอยากเห็นผลลัพธ์ไวทำเพื่อตัวเราเองเนาะทำเพื่อตัวเราเองฟังเสียงของตัวเราเองสร้างกำลังสร้างความหวังสร้างพลังว่าเอ้ยถ้าในเมื่อเราตั้งเป้าหมายแล้วว่าจากเจ็ดสิบเก้ากิโลอยากจะลดไปจนถึงหกสิบห้า หกสิบสอง หกสิบสามสมัยเหมือนเมื่อก่อนอะสมัยที่ฉันยังไม่เคยมีลูกอะเนี่ยเป้าหมายแบบเนี้ยแล้วคุณจะต้องทำยังไงระหว่างทางคุณจะตั้งมันด้วยความเครียดคุณจะมีความสุขคุณจะมองความหวังแต่สำหรับดิฉันตั้งแต่ได้ได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้วก็มีตัวช่วยมาเงี้ยรู้สึกตื่นเต้นกับ กับเป้าหมายที่เราตั้งไว้ตลอดเวลาเอาจริงๆนะดังนั้นค่ะ ประสบการณ์ตรงเนี่ยที่ว่าเนาะ ฝันใหญ่ฝันเล็กไม่สำคัญค่ะอยู่ที่ว่าความรู้สึกที่เราตั้งเป้าแล้วมีความรู้สึกกับเขามากน้อยขนาดไหน เฮ้ยถ้าวันนี้เราไม่สามารถที่จะฝันใหญ่ยะได้นะ ถ้าจะฝันเล็กก็แล้วแต่คุณค่ะถ้าเมื่อคุณฝันเล็กแล้วคุณได้ตามเป้าของคุณได้เร็วจงรีบขยายความฝันของคุณค่ะอย่ารู้สึกว่าเพียงพอพอแล้วค่ะเพราะเมื่อเราได้มาเราได้มาแล้วไม่ใช่ได้แต่ตัวเราคนเดียวค่ะนะครอบครัวเราได้และเมื่อเราได้เสร็จปุ๊บดิฉันเห็นว่ายังมีอีกหลายคนค่ะทุกคนคะที่ไปโพสต์ในกลุ่มอะอย่างเช่นกลุ่มคนอยากผอมกลุ่มกลุ่มคนรักสุขภาพอย่างเงี้ยค่ะ อ่าอะไรนะ โดนกักตัวอยู่บ้านรู้สึก รู้สึกอะไรนะพุงพุงป่องรู้สึกอึดอัดอยากลดความอ้วนใครมียาอะไรเบ้นมาเม้นมาอย่างเงี้ยมันจะมีนะคนโพสที่แบบว่าคนเขาอยากผอมจริงๆคนที่ทุกข์กับความอ้วนจริงๆอ่ะมันมีอยู่ทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นแล้วค่ะวันนี้เราสร้างผลลัพธ์ให้ตัวเราเองไม่ใช่เพื่อเราเพียงคนเดียวเท่านั้นแล้วนะเออเราจะมีพลังมีความหวังว่าเราอะทำเป้าหมายของเราประสบความสำเร็จเราได้ผลลัพธ์อย่างไรเราก็จะส่งต่อให้ผู้คนอย่างนั้นว่าเฮ้ยฉันทำแบบนี้นะฉันมีความสุขมากๆเลยกับเป้าหมายที่ฉันวางไว้ว่าเฮ้ย คุณแม่อ้วนสะสมคุณแม่อ้วนหลังคลอดอะแล้วมันแล้วมันลดยากแล้วมันไม่มีความสุขกับการใส่เสื้อผ้ามันไม่มีความสุขเวลาที่สามีมองมาว่าเอ้ยคุณอยากจะสวยในสายตาของสามีคุณคุณอยากจะสวยมั่นใจอะคุณอาจจะไม่ต้องเกี่ยวกับสามีก็ได้อาจจะอยากอยากจะดูตัวเองแล้วมีความสวยรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองรู้สึกมั่นใจในตัวเองรู้สึกว่าเฮ้ยฉันสวยเพื่อโลกโอ้โหสวยเพื่อจักรวาลสวยพอคนเห็นเพื่อนเพื่อนคุณเห็นเอ้ยมึงไปทำอะไรมาวะมึงสวยจังเลยวะเออมึงไปทำอะไรมาวะจากอีอ้วนอีดำวันนั้นมึงสวยขึ้นเยอะเลยอะเออฉันสะใจมากถ้าฉันทำสำเร็จแล้วเพื่อนๆสมัยม.ปลายของฉันเห็นนะเพื่อนๆสมัยมหาลัยของฉันเห็นแล้วมันมันมาทักอย่างเงี้ยโอ้กูโคตร happy เลยยิ่งแก่ยิ่งสวยวะ ครบสิบนาทีแล้วตอนนี้ทหารกำลังตั้งด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะดิฉันก็จะไปปาร์ตี้กับลูกเล็กๆน้อยๆค่ะกับข้าวกงข้าวเกรียบนะคะกับข้งกับข้าวนะคะที่สำคัญขาดไม่ได้ค่ะก็คือไข่ต้ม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 นะจ๊ะทุกคนค่ะวันนี้ love you <laughs> มาคุยกันสั้นๆนะคุยกันสั้นๆนะตั้งเป้าหมายมีความหวังมีพลังไม่ต้องไปฟังเสียงรอบข้างไม่ต้องไปฟังเลยว่านะอย่างอย่างตัวฉันเองถูกไม่ถูกโดนค่ะโดนแบบว่าเฮ้ยฉันมองมองภาพคนนี้แล้วมันสวยเว้ยโอ้ตูดเป็นตูดก้นเป็นก้นเอวเป็นเอวนะพอเห็น มึงอะตูดบานอ้าวว่าสั้นว่าฉันอีกนะมึงจะลดได้เหรอมึงจะทำได้เหรอคนทำไมไม่เคยประสบความสำเร็จอย่างที่คุณเห็นลูกคนสุดท้องของดิฉันห้าปีห้าปีที่ฉันต้องอ้วนมาน้ำหนักแปดสิบกิโลที่ไม่เคยลดทุนทุกคนคะลดสุดก็ตอนที่ฉันคิดว่าเฮ้ยมันต้องถึงคราวปฏิวัติตัวเองฉันก็ลดมาได้หนึ่งกิโลนั่นคือลดได้ด้วยตัวเองนะจากแปดสิบเหลือเจ็ดสิบเก้าแต่พอมาใช้ยาช่วยไว้ทุกคนขาอุ้ยแป๊บๆมา เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่ง มันโคตรดีเวอร์นะมันมีความสุขมันรู้สึกตัวเบามันรู้สึกโล่งโปร่งสบายมันคุ้มอะกับที่เข้าห้องน้ำวิ่งขี้วิ่งเยี่ยววิ่งขี้วิ่งเยี่ยววิ่งขี้วิ่งเยี่ยวอะเออถ้าทุกคนไม่อยากวิ่งขี้วิ่งเยี่ยววิ่งขี้วิ่งเยี่ยวไม่อยากน้ำหนักลดก็ไม่ต้องกินไม่ต้องซื้อนะทุกคนค่ะอย่าหากินอย่าหาซื้ออย่าหาทำค่ะ <laughs> สำหรับดิฉัน happy ค่ะ happy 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 เออจากลาไปแล้ว
อย่านะคะอย่านะคะ หนูเข้าใจใช่ไหมลูก